มาดูหลอดไฟที่ผมสั่งซื้อในราคาสิบห้าบาทแล้วก็สามสิบห้าวัตต์ ผมเอาไปใช้แล้วหลอดหนึ่งดูความสว่างมันไม่ใช่สามสิบห้าวัตต์ ไม่ใช่สามสิบห้าวัตต์ความสว่างมัน สว่างน้อยมากเลย มาดู ไอ้ที่ยี่สิบห้าวัตต์ อันเนี้ยสิบ ยี่สิบสี่วัตต์ยี่สิบสี่วัตต์นี่สว่างกว่านี้มากเลย สว่างสองสามเท่าอยู่ ส่วนสิบห้า ส่วนสามสิบห้าวัตต์นี่สว่างน้อยผมว่าไม่ใช่ละ น่าจะเป็นการ โกงหรือเปล่า อาจจะเป็นการโกง เดี๋ยวผมจะแกะดูว่าข้างในมัน หลอดมัน สามสิบห้าวัตต์จริงหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแกะดูว่าสามสิบห้าวัตต์จริงหรือเปล่า วิธีแกะก็บีบตรงนี้เลยบีบบีบ เนี่ย มาดูหลอดสามสิบห้าวัตต์ ผมว่าน่าจะไม่ใช่แล้วมั้งสามสิบห้าวัตต์เนี่ย น่าจะเป็น สิบวัตต์หรือเปล่า ไม่ใช่สามสิบห้าวัตต์แน่นอนที่กล่องมันว่าสามสิบห้าวัตต์ แต่ตัวข้างใน เขาเรียกว่าแผ่นแผ่นชิปนะเนี่ยมันระบุว่าสิบสองวัตต์เอง เนี่ยสิบสองวัตต์เอง แสดงว่า โกงหรือเปล่านี่ โกงแน่นอนเลย ปั๊มตรงนี้ก็ เขียนว่า สามสิบห้าวัตต์ เออเขียนว่าสามสิบห้าวัตต์ตรงเนี้ย ปั๊ม ยี่ห้อ แล้วก็ บอกรายละเอียด ส่วนใช้แผ่น ไอ้ตัวนี้แค่สิบสองวัตต์เอง แสดงว่าโกงโกง อย่าไปซื้อเลย หลอดยี่ห้อนี้ โกงโกง อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ที่ว่าหลอด แอล อี ดี เนี่ยเสียง่าย ใช้ได้แป๊บเดียวก็เสีย ถ้าเราจะซื้อเราควรที่จะซื้ออตัว driver เนี่ยตัว driver สีดำๆเนี่ย ตัว driver ตัวเนี้ย เราควรที่จะซื้อ ตัว driver เนี่ยไม่ติดกับบอร์ด led หลอด led ก็จะใช้ได้นานขึ้น เนี่ยถ้าติดกับบอร์ดแบบนี้มันจะใช้ได้ไม่นานมันก็เสีย ผมลองซื้อมา หลายชนิดอยู่เพราะว่า ทดลองใช้ดูว่าไอ้ที่ใช้ได้นานที่สุดก็คือไอ้ตัว driver แยก ไอ้ driver ไอ้ตัว driver ที่ติดกับบอร์ด แอล อี ดี เนี่ยมันจะเสียง่ายหลอดไอ้นี้มันจะเสียง่าย ในส่วนที่ driver ที่มันไม่ติดกับบอร์ดจะเป็น ไอ้ตัว downlight แบบเนี้ย มันไม่ติดกับบอร์ดมันเป็น driver ต่างหากเลย แล้วก็มันเป็นหลอดแล้วก็ driver มันจะเป็นแบบนี้ อ่าเนี่ย ส่วนนี้เป็นหลอดแล้วก็ตัวนี้เป็น เสียบกับ driver ก็คือ driver ตั้งหากถ้า driver เสียก็สามารถเปลี่ยน driver เลย ส่วนหลอด มันจะแยกต่างหากเลยมันจะใช้ได้นานขึ้น แล้วก็มีคุณภาพด้วย ส่วน แบบเนี้ย ใช้ได้ไม่ค่อยนานนะไม่ถึงปีมันก็เสียแล้ว น่าจะ สามสี่เดือนหกเดือน น่าจะเสีย